อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการสอนเพิ่มอ่าจะเป็นยอดไลค์นะครับการหรือว่าจะเพิ่มหัวใจนะครับ ก็คือการกดไลค์ตัวนี้นั่นแหละอ่าทำกันยังไงนะครับ ก็มาดูกันได้เลยนะครับ อย่างแรกให้ทุกคนนะครับ เปิด Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า เอ ดับเบิลยู เอ็ม Dollar นะครับอ่าเว็บไซต์ใช้งานนะครับ จะชื่อ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม ให้ทุกคนกดคลิกเข้าไป อ่าพอถึงตรงนี้นะครับ ก็สามารถสมัครใช้งานได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่อยากทำการสมัครนะครับ ก็ลงชื่อก็ใช้ด้วย Google ก็ได้นะครับ ในส่วนนี้อ่าแล้วก็ทำการสมัครใช้งานไปนะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ เขาให้กรอกอีเมล รหัสผ่านยันรหัสผ่านนะครับอ่าก็ให้ทำการกรอกให้ครบถ้วนนะครับ อีเมลก็มั่วได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริงอ่าทำการมั่วไปเลยในส่วนนี้ แล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมนะครับ แล้วก็ทำการนี่นะครับ เล่นอ่ามินิเกมที่เขาบอกไปนะครับทำการสมัครใช้งานได้เลยอ่าแล้วก็ลงชื่อใช้งานกันเลยนะครับ อ่าแล้วเมื่อเราล็อกอินมานะครับ ให้ทุกคนนะครับมาดูที่หมวดหมู่การหมวดหมู่ก็มีหลากหลายแพลตฟอร์มให้ทุกคนเลือกนะครับ Facebook นะครับอ่า TikTok ไอ จี YouTube อ่ามี ไลน์ นะครับ มี Shopee นะครับ Telegram แล้วก็ Twitter นั่นเองนะครับ มี หกถึงเจ็ด แพลตฟอร์มให้ทุกคนเลือกเลยนะครับ ในส่วนนี้นะอ่าทุกคนสามารถเลือกเอาได้เลยนะครับ จะเป็นอ่าเพิ่มคนดู live stream นะครับ หลักๆเนาะ เพิ่มรีวิวแฟนเพจนะครับ เพิ่มถูกใจแฟนเพจ ติดตามโปรไฟล์อ่าที่ดูๆมานะครับ ก็จะเป็นการดันการตลาดทั้งสิ้นเลยนะครับเนาะ ก็จะเป็นดันการตลาดเลยนะครับ จะเป็นการดันฟีดดันการตลาดอ่าให้เราได้เปิดการมองเห็นกันไปเลยนะครับ ในส่วนนี้อ่าทุกคนสามารถเลือกเอาได้เลยเนาะอ่านะก็ผมก็จะมาเจาะจงนะครับในหัวข้อเป็น TikTok นะครับ แล้วหาคำว่าเพิ่มหัวใจเนาะอ่าถูกใจคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ แล้วดูตรงบริการอ่าบริการทุกคนเลือกเลยนะครับว่าต้องการแบบไหนเนาะก็ให้ทุกคนอ่าเลือกเรทราคาที่ตามใจนะครับ ตามสบายได้เลยนะครับ ผมก็จะเป็นบริการตัวแรกไปนะครับ แล้วเจอคำอธิบายกับคำว่าโน้ตตัวนี้นะครับ ให้ทุกคนหยุดอ่านก่อนอ่าถ้าเขาใส่อ่าถ้าเราใส่ลิงก์ผิดไปเนาะก็จะไม่คืนเงินทุกกรณีนะครับ หรือว่าอ่าคำอธิบายต่างๆ ก็จะบอกหมดเลยนะครับ ก็อ่านดูเอานะครับเนาะในส่วนนี้ แล้วเจอหัวข้อลิงก์นะครับ ลิงก์ตัวนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็จะเป็นลิงก์คลิปวิดีโอนะอ่าทำการก๊อปลิงก์ได้เลยนะครับ เลือกวิดีโอมาแล้วนะครับ ลิงก์ด้านบนแล้วก็ไปวางได้เลยนะครับอ่าแล้วเจอหัวข้อจำนวนอันนี้คือจำนวนอ่ายอดไลค์เนาะที่ต้องการจะเพิ่มนะครับ ยอดไลค์เดิมเห็นอยู่นะครับว่าเป็น เจ็ดสิบ นะครับอ่าทำการกรอกไปเลยนะค่าจะอ่าจำนวนผมก็เพิ่มอีกสิบพอนะครับอ่าพอค่าใช้จ่ายขึ้นมาทุกคนกดส่งได้เลย อ่าระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นแบบนี้ทุกคนนะครับทำการรอยอดไลค์เพิ่มขึ้นนะครับ ง่ายๆเลยนะอ่าเพียงใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีนะครับ ก็จะได้ยอดไลค์เยอะๆนะครับ เป็นการดันฟีดขึ้นนะครับคลิปวิดีโอของเราอ่าในวันที่ทำการรอยอดไลค์นะขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์กันเลยนะครับ จะมีประวัติการสั่งซื้อนะครับ ที่เราเพิ่งสั่งซื้อไปเลขออเดอร์นะครับ ด้านหน้าตัวนี้อ่าสามารถส่งไปให้แอดมินได้เลยนะครับ ส่วนในหัวข้อแอดมินเดี๋ยวผมจะมาพูดอธิบายอ่าที่หลังนะครับ หรือว่าใครอยากข้ามนะครับ เวลาด้านล่างนะครับ สามารถกดเข้าไปได้เลยเนาะอ่าแล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เอาเลขออเดอร์ตัวนี้แจ้งเขานะครับเนาะแล้วหัวข้อลิงก์ค่าใช้จ่ายบริการสถานะของระบบก็บอกหมดเลยนะครับ หัวข้อต่อไปจะเป็นการเติมเงินนะครับ อ่าแล้วในส่วนหัวข้อการเติมเงินนะครับ ก็จะมีหลากหลายช่องทางให้ทุกคนเลือกเนาะจะมีอยู่ สาม ช่องทางนะครับ หลักๆ อาจจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับคริปโตอ่าแล้วก็ Perfect Money นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็จะในแต่ละช่องทางนะครับ ก็จะมีตัวตรงกลางบอกคือคำแนะนำเนาะเราก็จะทำยังไงนะครับ ให้เติมเงินเข้าเว็บไซต์ได้นะครับ ก็ทำตามคำแนะนำตรงกลางได้เลยนะครับเนาะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ก็จะง่ายขึ้นนะครับแค่ทำการกรอกยอดเงินไปตรงนี้นะครับ กดคำว่าจ่ายไปตรงนี้นะครับ สแกนขึ้นมาทันทีนะครับ ให้ทุกคนหยุดแล้วก็ทำการสแกนได้เลยนะครับ ตัวนี้เนาะทำการสแกนไปปุ๊บนะครับจำนวนเงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้ภายใน สามสิบ วินาทีนะครับ ไม่เกินแน่นอนนะครับ ยอดเงินก็จะเด้งเข้าทันทีเลยนะครับ ก็การเติมเงินก็ง่ายมากเลยนะครับ ถ้าเป็นสแกน คิว อาร์ เนาะแล้วหัวข้อหลักต่อไปนะครับ จะเป็นคำว่าตั๋ว ตั๋วตัวนี้นะครับ คือการติดต่อแอดมินอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่าให้เอาตรงประวัติการสั่งซื้อเนาะตัวหัวเรื่องนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการกรอกไปเลยนะครับว่า อย่างนี้นะครับ ว่าเขียนเลขออเดอร์เนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปอ่าสมมตินะครับเนาะก็จะเป็นสมมติไปเนาะแล้วก็เขียนข้อความต่อไปเลยนะครับ ว่าต้องการแบบไหนนั่นเองนะครับเนาะสอบถามว่าอยากสอบถามอะไรนะครับ เดี๋ยวแอดมินเขาอาจจะทำการดูแลออเดอร์ตัวนั้นให้ทุกคนนั่นเองนะครับ ก็อาจติดต่อกันได้เลยนะครับ หรือว่าจะสอบถามอะไรก็สามารถสอบถามได้เลยอ่าหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นตัวหัวข้อบริการทั้งหมดนะครับเนาะหัวข้อบริการทั้งหมดนะครับ จะเหมือนหมวดหมู่เลยนะครับเนาะอ่าเราสามารถติ๊กดาวแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะอ่าพอติ๊กดาวไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นในหัวข้อหมวดหมู่นะครับเนาะตัวนี้ก็ที่เราชื่นชอบเอาไว้นะครับอาจะเป็นอันที่เราติ๊กดาวหมดเลยนะครับเนาะแบบนี้เลยอ่าก็จะทำให้บริการเร็วขึ้นเนาะถ้าเราสนใจตัวไหนแล้วนะครับ เราสามารถติ๊กดาวไว้ได้ในหัวข้อนี้ และสามารถกดคำว่าดูแล้วก็อ่านคำรายละเอียดเหมือนกันนะครับไอ้ตรงนี้ก็ต้องทำการอ่านให้เรียบร้อยเนาะอ่าแล้วก็ตั้งคำสั่งซื้อตรงนี้ได้ด้วยนะครับอ่ะก็หมดแล้วนะครับในหัวข้อนี้นะครับอ่ะหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ การแนะนำเพื่อนนะครับ ก็จะเป็นลิงก์แนะนำของใครของมันนะครับ ลิงก์แนะนำตัวนี้นะครับ สามารถก๊อปอ่าแล้วก็แจ้งอ่าแล้วก็แจ้งให้เพื่อนได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนอ่าอยากจะปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามนะครับ หรือว่าจะปั๊มอะไรต่างๆเนาะก็สามารถเอาลิงก์ของเราแจ้งไปให้เพื่อนนะครับอ่าแล้วอัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับที่จะได้นะครับก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเพื่อนเขาเติมยอดอ่า ผ่านลิงก์ของเราเนาะเราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นเลยนะครับเนาะแบบผมเลยแบบนี้เลยอ่าก็จะได้แบบนี้นะครับอ่า ถ้าใครสนใจนะครับเนาะในการใช้งานเว็บไซต์นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเนาะอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ อ่ะตอนนี้ยอดไลค์ก็ได้ทำการเพิ่มมาเป็น แปดสิบ เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็ขึ้นมาแบบนี้ให้ทุกคนเห็นเลย กด refresh ให้ดูหนึ่งทีนะครับเนาะอ่าก็ขึ้นมา แปดสิบ แบบนี้เลยนะครับ ก็ยอดไลค์ได้ง่ายนะครับ ได้จริงแน่นอนนะครับ รับรองว่าไม่บินนะครับเนาะแอคไม่บินแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวอ่าไม่ใช้รหัสด้วยนะครับ ถ้าใครนะสนใจที่เพิ่มยอดไลค์นะครับ เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มแรงต่างนะครับ ก็สามารถมาใช้บริการที่ตัวเว็บไซต์นี้กันได้เลยนะครับ เป็นการดันฟีดดันการตลาดได้เลยนะครับเนาะเว็บไซต์ตัวนี้ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับอ่ามัวรีรออะไรนะครับ กดคลิกเข้ามาได้เลยเนาะวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ